สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนที่น่ารักสู่คู่สู่คนนะคะ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ มื้อนี้ยายดาวเอา บรรยากาศงามๆบรรยากาศร่มรื่นมาฝากนะคะพี่น้องจ้า แล้วก็ ยายดาวก็สิมา แชร์ประสบการณ์ของยายดาวนะคะ ค่ะ เฮาก็มาฟังเลยจ้าพี่น้องจ้า ไป เราไปหาหม้องนั่งกันจ้ะพี่น้อง มีหม้องนั่งบ่ <laughs> งามบ่ค่ะพี่น้องจ๋า คือจั่งซี้จ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นเรื่องราวของชีวิตของยายดาวเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เกี่ยวกับผู้อื่น ยายดาวมาแชร์ประสบการณ์มื้อนี้ก็คือ แชร์เรื่องของตัวเองและคนในครอบครัวตัวเองนะคะ ยายดาวไม่ได้เอาเรื่องใครมาแชร์เด้อค่ะเด้อ เรื่องมันมีอยู่ว่า มื้อหนึ่งน่ะค่ะพี่น้อง ยายดาวไปงานสำคัญ แขกคนสำคัญของผัวข้อยนี่ล่ะ พ่อใหญ่ฝรั่งนี่ล่ะค่ะ ตุข้อยไปมื้อนั้นมันเป็นงานหมั้นเนาะค่ะเนาะ มันเป็นงานหมั้นคนสำคัญของพ่อใหญ่ แต่ทีนี้งานหมั้นตรงนั้นก็เป็นงานหมั้นระหว่างผู้ชายฝรั่งกับผู้หญิงไทยเนาะค่ะเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ถึงยายดาวเว้าเรื่องเศร้าๆยายดาวก็ยิ้มได้ค่ะพี่น้องบ่ต้องห่วงยายดาวจ้ะ ยายดาวสิพยายามเป็นคนเข้มแข็งให้ได้ ยายดาวสิบ่อ่อนแอนะคะ นั่งซะก่อน ได้หม้องนั่งแล้วค่ะบาดนี้ มื้อนั้นเป็นงานหมั้น คนสำคัญของพ่อใหญ่นี่ล่ะค่ะ พ่อใหญ่ฝรั่งข้อย เป็นครั้งแรกที่ยายดาวไปนะคะพี่น้องจ๋า ไปเพิ่นก็มีการจัดงานในสวนเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ สวนคือสวนหลังบ้านข้อยน่ะค่ะ เพราะว่าแต่ละหม้องเพิ่นก็สิมีสวนให้จ้ะ แขกก็มาหลายหลาย แขกก็มา โอ้ หลายคนเป็นร้อยค่ะ มันเป็นครั้งแรกของยายดาว มื้อนั้นยายดาวก็เลยได้นั่งโต๊ะหัวมุม หัวมุมนั่นก็สิมีแต่คนไทยเนาะค่ะเนาะ โต๊ะเดียวกันน่ะค่ะ โต๊ะยาว แต่ว่าผัวยายดาวพ่อใหญ่แล้วเลาสิไปพู้น พ่อใหญ่เลาสินั่งหัวยาวไปพู้น โซนไปพู้นกับพวกฝรั่งน่ะค่ะ ไปไกลๆพู้น แต่ยายดาวอยู่มุมโต๊ะหนึ่งอีกแยกนะคะว่าพ่อใหญ่น่ะเลาก็ไปนั่งกับคนที่รู้จักของเลาคือคนฝรั่งนำกัน ส่วนข้อยก็ได้นั่งในกลุ่มคนไทยเนาะค่ะเนาะ กับลูกของเลานั่นล่ะค่ะ บาดนี้ <laughs> จั่งใดล่ะ ว่าให้ข่อยแหมพี่น้อง แต่ละตนเจ้าของบ่ เป็นงานแรกที่ข่อยกับอันเพิ่นเจอหน้ากันนะคะ บ่เคยรู้จักกันมาก่อน เพิ่นละมาว่าข่อย สัมภาษณ์ข่อยนะคะ ต่อหน้าคนไทยหลายๆ คนเพิ่งมานั่งเนาะค่ะเนาะ เว้าในเชิงดูถูกข่อยนะพี่น้อง
เสริมนิดนึงจ้า คนที่สัมภาษณ์นี่คือเจ้าของงานนะคะ เจ้าของงานแม่เจ้าสาวเลยค่ะ ค่ะ
อ๋อ ดาวนี่บ่ ว่าซั่น ดาวที่ไปเปิดร้านนวดที่เดนมาร์กใช่ไหม ว่าซั่นว่า ไปเปิดร้านนวดที่เดนมาร์ก แล้วก็มีผัวหลายๆ คนนั้นใช่ไหม ว่าซั่นว่าพี่น้อง ต้องเป็นคนประเภทใดค่ะ ถึงกล้าเว้าให้ยายดาวต่อหน้าคนแบบนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ เพิ่นมีวัก ต้องเป็นคนประเภทใดค่ะพี่น้อง จั่งกล้าเว้าให้คนแบบนี้ พาพี่น้องมาเปลี่ยนมุมอีกแล้วจ้า เพิ่นสัมภาษณ์ข่อย ขนาดบ่เคยรู้จักกันเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่งเห็นกันครั้งแรกในงานซ้ำนะ งานวุ่นวายทรายผงซ้ำ ยังมีกะจิตกะใจสิมาว่าให้กันจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ย ชื่อดาว ได้ยินเขาว่ามีผัวหลายๆ คนนั้นใช่ไหม แล้วก็เข้าบ่อนคาสิโนประจำว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ยายดาวนี่หน้าใหญ่หน้าบานเลยค่ะ ถูกคนไทยนำกันว่าให้ต่อหน้าคนไทยหลายๆ คนพี่น้องจ้า ข่อยก็งงเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็ฟังเพิ่นเว้า ข่อยก็งง งง เอ้า มาจั่งใดเนาะ คือเป็นคนลักษณะนี้เนาะ คนคนนี้ซั้นดอก ยายนั่นลาว 60 กว่าแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้คงสิ 70 แล้วมั้งพี่น้องเอ้ย เว้าใหม่คือใหม่ 7-8 ปีแล้วค่ะพี่น้อง เสียชื่อคนไทยบ่ค่ะพี่น้องจ๋า เว้าให้กันแนวนี้ มีผัวหลายๆ คน แล้วก็เข้าคาสิโนบ่อยๆ ใช่ไหม ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ข่อยละจุกอกพี่น้อง ข่อยน่ะพออยากเมือบ้านตอนนั้นเลยข้อยก็เห็นแก่หน้าผัวฝรั่งข่อยซื่อๆข่อยก็เลยบ่มีอาการอิหยัง ข่อยก็ปฏิเสธเพิ่นไปว่าบ่ ข่อยบ่เคยไปเปิดร้าน อยู่เดนมาร์กจักเทื่อ แต่สิขึ้นรถไปเดนมาร์กข่อยก็ยังขึ้นบ่เป็นอยู่ซั้นดอก แล้วก็คาสิโนข่อยก็บ่เคยไปซั้นดอกว่า เพิ่นมีการเอ่ยชื่อไว้ว่าได้ว่า ดาวที่รู้จักคนนั้นคนนี้ไหมว่าซั้นว่า อ๋อรู้จักอยู่ค่ะซั้นดอก ถามเราว่ารู้จักกับผู้เพิ่นเข้าคาเนาะค่ะเนาะ รู้จักอยู่แต่ว่าแค่คนรู้จักนะคะบ่แม่นเพื่อนกัน <laughs> เว้ามาถึงตรงนี้แล้วยายดาวก็อยากหัวพี่น้องยายดาวสงสารเจ้าของแรงพี่น้องเอ้ย การพนันน่ะนะยายดาวเล่นก็บ่เป็นจักหน่อยพี่น้องเอ้ย โบกไพ่ไฮโลยายดาวก็เล่นบ่เป็น เป็นหยังคือสิมาเว้าผิดคนคักแท้ว่ายายดาวไปเข้าบ่อนคาสิโนดู๋ๆว่าซั้นว่า โอ๊ย ข่อยก็บ่ได้รอช้าล่ะพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ข่อยเลี้ยงข่อยมา บ่ได้ว่าสิมาปล่อยให้คนดูถูกดูแคลนปานนี้เด้อพี่น้อง ข่อยก็บ่ได้ว่าสิมาให้คนดูถูกดูแคลนข่อยปานนี้ <laughs> ข่อยก็อีโตนเจ้าของ ข่อยก็ รอแต่ว่างานเลิก ข่อยก็ให้เกียรติพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะข่อยก็เป็นคนนิ่มๆข่อยบ่ต่อล้อต่อเถียงกับผู้ใด ข่อยก็เป็นคนนิ่มๆในสไตล์ของข่อย เพิ่นอยากเว้าก็เพิ่นเว้าไปข่อยคิดว่านะพี่น้อง ความดีของเฮามันก็สิชนะทุกอย่างดอกพี่น้องแม่นบ่จ้า พี่น้องว่าแนวใดมาฟังมาถึงนี่แล้วค่ะพี่น้อง เป็นคนไทยนำกัน บ่น่าสิทำลายกันเด้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เชื่อไหมคุณทำลายคนคนหนึ่งด้วยคำพูดของคุณแค่ครั้งเดียว มันสามารถให้คนที่บนโต๊ะนั่นเขาจะมอง ยายดาวเป็นคนยังไงเนาะค่ะเนาะแต่ยายดาวบ่แคร์ดอกค่ะเพราะว่ามันบ่แม่นเรื่องจริงแล้วก็คนในกลุ่มนั้นในโต๊ะนั้น คนในกลุ่มนั้นในโต๊ะนั้นยายดาวก็บ่รู้จักเพิ่นอยู่แล้วค่ะยายดาวก็ถือว่าออกสังคมยายดาวก็มีมารยาทพอสมควรเนาะค่ะเนาะก็จิบกันไปดื่มกันไปเป็นเรื่องปกติ ยายดาวก็รอแต่เวลากลับบ้าน ยายดาวบ่เว้าให้พ่อใหญ่ฟังเด้อค่ะมื้อแรก โอ้ยยายดาวเก็บสะสมมาเป็นเดือน2 เดือน ยายดาวจั่งได้เอามาเว้าให้พ่อใหญ่ฟังค่ะพี่น้องจ๋า ว่า คนสำคัญของเจ้านะ เพิ่นว่าให้ข้อยจั่งซี้จั่งซี้ เพิ่นว่าข้อยมีผัวหลายคน เพิ่นว่าข้อยน่ะไปเล่นการพนันอยู่บ่อนคาสิโน พ่อใหญ่เลยว่าเอาละบ่เป็นหยังดอก เป็นอิหยังเขาคือเว้าจั่งซั้นให้เจ้าว่าซั้นว่าบ่ดีเลยว่าซั้นพ่อใหญ่เลาว่าเนาะค่ะเนาะ มันเป็นการบ่ดีเลยว่าซั้น เขาไม่รู้จริงเรื่องเธอเลาว่า ดีแต่ว่าพ่อใหญ่เลาปกป้องข้อยไว้ เขาสิรู้ได้จั่งใดว่าเธอเข้าบ่อนคาสิโน ฉันอยู่กับเธอมาเป็น10 กว่าปีสิ20 ปีแล้ว ฉันรู้ว่าเธอไปเล่นบ่เป็น พ่อใหญ่เลาว่า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ความดีมันสิยืนหยัดเฮาได้ ซุมื้อนี้บ่ว่าข้อยสิเฮ็ดอิหยังแนวใด พ่อใหญ่เลาก็ตามใจข้อยหมด เพราะว่าหยัง ข้อยมันเป็นคนแท้ ยายดาวเป็นคนแท้ คนจริง มีหยังก็เว้าตรงๆนะคะ ซื่อสัตย์ เฮาเป็นคนซื่อสัตย์ และก็เคารพในการกระทำของตัวเองไหมคะพี่น้อง โอ้ย เว้ามาแล้ว สิว่ายายดาวเป็นพระอิฐพระปูนก็บ่แม่นเด้อ <laughs> ยายดาวก็เครียดอยู่เด้ค่ะพี่น้องจ๋า เครียดน้อยอกน้อยใจคือกันจ้ะ บ่น่าเลยสนอกว่า จากนั้นมา พ่อใหญ่เลาบ่ขอเจอแม่ใหญ่คนไทยคนนั้นอีกเลย คนสำคัญของเลา เลาบ่ขอเจอ ซุมื้อนี้เลาก็บ่ให้เว้าถึง เลาบอกลืมไปซะดาว เขาสิเว้าหยังให้เขาเว้าไป พ่อใหญ่เลาว่า ฉันเข้าใจเธอ พ่อใหญ่เลาว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคนไทยในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ฟังมาถึงจุดนี้แล้วผู้ใดมีประสบการณ์แนวใด ที่โดนแทงข้างหลัง โดนการกระทำ โดนเว้า โดนว่าจั่งซี้ มาเว้าสู่กันฟังเด้อค่ะเด้อ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ของยายดาวเนาะ <laughs> หน้าซื่อๆจั่งซี้ก็ยังมีคนว่าให้ข้อยอยู่พี่น้องจ๋า คนเฮาห้ามผู้อื่นห้ามบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ห้ามเจ้าของซะ เอาล่ะค่ะ มาถึงตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องจ๋า ถ้ามักก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์เด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งติ๊งๆ ยายดาวสิมาเว้าเรื่องราวให้ฟังต่อไปจ้าพี่น้อง ยายดาวขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนค่ะ ยายดาวขอให้ FC ของผู้ข้านี่ จงมีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเนาะค่ะเนาะ ขอให้บุญกุศลทานนี่ที่ผู้ขาเฮ็ดกะนำสู่ FC ของผู้ขาจงมีความสุขทุกครอบครัวนะคะ พี่น้องจ๋า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า